รบกวนมันจะกวนให้คุณน้องใจ ถ้าผิดไปถ้าไปไม่ถึง
ความเชื่อนะมี
มีไหม ความเชื่อมีไหม
ความเชื่อมีไหม
ไม่ถึง ความเชื่อมีไหม
มันไวอะ
เชื่อนะมีไหม
เอาเปล่าเอาไปกินที่บ้าน
เชื่อนะมีไหม
มีค่ะเพราะเราเชื่อ
เชื่อนะมีไหม
ไม่แม่เชื่อในพระเจ้าเดี๋ยว ไม่ จะเอา
เกี่ยวได้ปะ
เชื่อ
เชื่อ
ไม่ให้บอกไม่เอา
สองเพลงหอบแล้ว
เกี่ยวไม่ออก
พอ
เกี่ยวไม่ออก
พอแล้ว พอแล้วหวาน 5 โมงแล้ว
เลิกแล้วเหรอ
ยังไม่เลิกเขาจะไล่แล้ว
เลิกแล้วยังเนี่ย
ข้างในเลิก
เขาเลิกหมดแล้วนะ
อันนี้ให้เขาเต้นให้เขากำลังเต้น
เอาละเอาละ
ไม่รู้
เขาไม่ได้ทำ
ดูหรือเปล่า
ไม่ทำ
อะไรอ่ะ โลดีโลดี
ที่มันมีเจ้าของเพราะโลกนี้ที่พระเจ้าของ ต้องเป่าร้องฟังมาบ่จริงๆพระเยซู ท่านมีแผล ตั้งแต่แสงไม่เคยทอดทิ้ง พระเยซู ต้องรักจริง จากไม่ทิ้งและคอยแห่ห่วง เพราะโลกนี้โลกนี้โลกนี้ หากไม่มีมารมาก่อกวนเพราะโลกนี้ที่พระเจ้าคอยห่วง ท่านไม่ห่วงจะแย่แน่ พระเยซู ท่านแสนดีที่ไหนว่าดีอย่าไปเชื่อเขา พระเยซู ทรงรักเรา เชื่อพระเจ้ารักเราข้างเดียวพระเยซู ท่านแสนดีที่ไหนว่าดีอย่าไปเชื่อเขา พระเยซู ทรงรักเรา เชื่อพระเจ้ารักเราข้างเดียว
เดี๋ยวที่บ้านเอาน้ำไป
ข้างล่างมีนะน้ำข้างล่างมี
โลกนี้โลกนี้โลกนี้ อาจนี้มีเจ้าของ โลกนี้ที่พระเจ้าของ ต้องเป่าร้องกันมาก่อนจริงๆพระเยซู ท่านมีแผนจะแต่งงานไม่เคยทอดทิ้ง พระเยซู ต้องรักจริง จากไม่ทิ้งนะคอยแห่ห่วง โลกนี้โลกนี้โลกนี้ หากไม่มีมารมาหลอกลวง โลกนี้ที่พระเจ้าคอยห่วง ท่านไม่ห่วงจะแย่ เรา พระเยซู
น้ำ
แสนดี
ที่มา
ที่ไหนว่ามีอย่าไปเชื่อเขา พระเยซู ทรงรักเรา เชื่อพระเจ้ารักเราข้างเดียวพระเยซู แสนดีที่ไหนว่ามีอย่าไปเชื่อเขา พระเยซู ทรงรักเรา เชื่อพระเจ้ารักเราข้างเดียว
เอาเต้นเร็วๆจะถ่ายรูปให้
โอเค
เต้นจะถ่ายรูปให้
เพลงมันจบแล้ว เพลงมันจบ อะไร
กำลังจบจะถ่ายรูปพี่มาร์ค
มาตกขึ้นมาตกขึ้นบ่
รีบเก็บเลยบอกไม่เอา
เย็นแล้ว
จบ
อ๋อมันเย็นนี้
ผมฉี่อะ
กลับเลยเหรอ
กลับแล้วเหรอ
อ้าวก็หมด
บ่ายตอนนี้บ่าย 3 โมงเหลือ
หวานจบ
ค่ะ
อีก7 นาทีครึ่งนะคะ
ค่ะ
ใครนาฬิกาไม่ตรง
ได้อีกเพลงหนึ่ง
เอาอีกเพลงหนึ่งค่ะอีกเพลงหนึ่ง
เพลงงามจะถ่ายรูปมาเต้นเร็วพอดีหลานยังไม่ออกมาก็เลยอยู่ต่อเดี๋ยว
อีกเพลงหนึ่งค่ะอีกเพลงหนึ่งเรามาลงเพลงอะไรอีกเพลงหนึ่งเอาเพลงอะไรอีกเพลงเอาเพลงช้าเพลงอะไรอีกเพลง
จะไป
เพลงสันสนีอ่ะครูต้องนำเต้นนะ ไม่งั้นล่ม เชื่อล่ม
อันนี้เต้น
สันสนีหนีช้
ซ้อมหรือเต้นเล่น
ไม่หรอกเพลงนี้ให้เขาเต้นข้างล่าง
ข้างล่างเต้นยังไงก็ได้ใช่ไหม
เออ
อ๋อเต้นเต้น
พวกเราก็ไปพาเขาเต้นข้างล่าง
สองเพลงแล้วน่ะ
ได้
ำเราก็ไปดึงเขา
ขอสองเพลง
เต้นตามใจฉันได้
มาเต้นอ่ะ
อันไหนที่เราเต้นไม่ได้
แล้วแต่ยุง
ไปดึงเขามาเต้น
ยุง
อันไหน
อ่ะ
ขอข้างบนสองเพลง
ที่เรา ต้องซ้อม
คันจนเป็นแดงหมดเลย
ถวายพระเกียรติเราต้องเต้นทุกอย่าง
ไม่เป็นหมอจิตฟรี
อะไร
ขอข้างบนสองเพลงพอ
ใส่อะไรหรือว่ามันแค่
อ๋อมาข้างบนแค่ชั่วโมงเดียว
ไม่เกี่ยวกันเนาะ ถ้ามันยุงกัดว่าเราอะ
ข้างบนข้างบน
ที่เรา
ขอสองเพลงพอ
ยังไงอ่ะ
อาจจะอันนี้ก็ได้เนาะ
เอาสามคนเนี่ย
ที่จะได้รู้ ว่า
มาถ่ายรูปมาเร็ว
อันนั้นเกลือเช็ดทั้งวันเลย
เป็นผอม ผอมลงแล้วดูดีลง
ถ่ายไหม
จริงเหรอเมื่อวาน
ถ่ายไหม
ผอมลงแล้วดูดีเหมือนวัยรุ่น
โอ้คนบอกว่าผอม
วิ่งได้
หมอลำใครลำเป็น
เก็บพุงก่อนสิ
คุณดาบอกว่าเปลี่ยนไปนะอะไรก็
หมอลำ เอ้า
มาเลยค่ะ
เพลงนี้แขก
ผอม
เอาตีวงกลมค่ะตีวงกลมไป
มองลำมองลำมอง
ลงแล้วเนี่ย
เลย เดี๋ยวผู้การถ่ายรูปไว้นะคะ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วเร็วเดี๋ยวจะไปตัด
ผอมลงนะ คุณดาเขาบอก
ปฐมกาลนานแล้วที่ผ่านมาพระเยโฮวาสร้างฟ้าเบื้องบน ทรงได้ปั้นดินเป็นคนพื้นดินเป็นตม
เนี่ยเวลา ไปที่โบสถ์เราก็จำเขาเล่นเนี่ย
จวบจนลมหา
จำเขามานำเนี่ย
ยใจ
ไอ้ต้อนเขามานำน่ะ
ปฐมกาลตามน้ำพระทัยที่ยังจำได้ มากมายเป็นล้น
ลอยหน้าหน่อยค่ะลอยหน้าหน่อยค่ะ
สัญญา เพียงทางทุกคน
พี่จอยลอยหน้าหน่อย
ทั้งฝนที่หล่นเพียงไหล
ลอยแล้ว
ลงเนื้อ
ไม่หัวความดันขึ้น
ลง บา
ลอยหน้าลอยหน้า
ลอยหน้าไม่ได้ค่ะ
ที่การของนาพระเจ้ามาหาสัญญา
ความดันขึ้นค่ะ
พี่จอยเดี๋ยวของพี่จอยไปที่มาใส่ที่คอเลยนะไม่ต้องมาเลยนะ
เพิ่มเติ ม ปฐมกาลอ่านคัมภีร์เดิม
เดี๋ยวจะซื้อให้นี่มา
ที่เล่าว่าเดิม
เออเดี๋ยวให้คอ เดี๋ยวให้พี่จอยไปซื้อเดี๋ยวจะให้ตังค์พี่จอยไปซื้อ
เติมความสำคัญ เย้
เดี๋ยวตังค์พี่จอยไปซื้อมา เราต้องให้คอทุกคนเวลาเรามันจะได้สวย
ตอนนี้มาลำดีหรอกแล้วลงบันไดอะไม่ค่อยไหว
ตั้งมั่นไว้หัวใจของเราตั้งมั่นไว้หัวใจ เก่าเคยนั่งเก่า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 ยามาเดี๋ยวคือบ้านป่าเปลี่ยนด้วยหัวใจเคยลงทุนกับตัวนี้วิไลเฮ็ดจะได้เราใจบ่แน่เฮ็ดจะได้เราใจบ่แน่
สมัยก่อนมันไม่กล้าเต้นนะสมัยลูกมันไม่ลูกไม่กล้าทำได้ไง
ให้เราแข็งนั้นเอาทั้ง คือคำพระเจ้าคนวันคืนยามเพิ่นบ่ยามมาเชิญทางหัวคำพอเพียงให้จื้อกันไป
เมื่อก่อนขี้อายจังเลย กล้าไม่ไหวไม่เอาเลย
ก็เอาไว้คือแฟนลืมกัน
หน้าเลยพี่สาวหัวเราะใหญ่เลยพี่สาวพี่อ่ะ ที่บอกที่วัดอ่ะ
อัศจรรย์มันในสัญญา
บอกมันไม่เคยเป็นอย่างนี้สักคนหรอกนะ มันจะดังได้ไงวะแม่เศร้า
กลับกันเป็น เรี่ยวแรงโดยราคากลับใจเจิดหนาเขาเป็นพยาน ทางนั้นคือรักบริสุทธิ์
สาวสวยอ่ะ
และไม่สะดุด อวยพรทางนั้น
เฮ้เฮ้
ปีนี้เรื่องปฐมมาการต้องจำทุกวันนั้นใจผมแจ
เอวมีป่ะเนี่ย
อัศจรรย์ที่งานความ
เอวมีป่ะ
ด้วยใจไม่ ดีแล้วอย่าท้อ
แล้ว โอ้สงสัยก็ทำไมพระเจ้าบอกไม่เอานะเราอดเรา
ไปเดินประกาศกับใจ เอาไว้ในคอเพียงคนมอต่อ
อ้าวใครแดงใครแดง
ใจ ท้อ
พี่รัฐรอแล้วอ่ะ
เลยลาเอ๊
พี่รัฐรอป่ะ
ยังก็ทาสัญญาบอกเรายังก็ทาสัญญาเดิมเก่าหนึ่งคำพระเจ้าอ้างในขอตน
สงกรานต์ปีนี้สนุกแน่ตอนที่พาเที่ยวมา
มีพระพรท่านเก่าผู้อ่านว่าผู้วัดคือเรื่องต่างในใจไหล ใจไฟเสน่ห์สู่ทองของใจพี่น้องรักทองใจ แท้ สัญญา ที่ตั้งเปลี่ยนแปลง
แต่เราไม่ได้
เขาก็ต้องเต้นอย่างนี้หมอลำ
ใจ เข้มแข็ง ไม่แพ้ธรรมดา
เหนื่อยเนาะมันมีความสุข
ไปวันหลายปีคนผ่านเฮ้คอยวันหลายปีคนผ่านเฮ้ผสมการนั้นเริ่มใจลง
เดี๋ยวพวงมาลัยมาคล้องจะได้ดังได้ไง
ท่านรักพระเจ้าไม่ว่าง จำได้กันบ่นอแค่บ่รอคอยสันบ้างอดีต
ใหญ่
ผสมมาการ
ใหญ่
นั้นอีก ไม่เจอ
ไม่พ่อครูก่อน
เขาอายเขาเป็นสาวหนุ่มเขา
จะ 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 จะ
อาย
เมื่อยแล้ว
ลุงโค้ชอาย
ดูพระเจ้ามีแต่คนสวยๆ ขอบคุณครับขอบคุณพระเจ้า